อะไรเล่าพูดสิเอ็งก็พูดสิวะเอ็งอะไรพูดมึงอะไรพูดมึงอะไร มึงเห็นมึงก็พูด
น้าบวบนะดี น้าสองคนมีอะไรหรือ
เออ เออ เอ็งเห็นก่อนเอ็งพูดสิ ข้ามาทีหลังเอ็งอะไรต้องพูด
น้าเห็นอะไรก็พูดมา
เออ
นางบวบนางดี จะต้องให้ข้าลงหวายพวกเอ็ง
พูดแล้วเจ้าค่ะ อีฉันกับนางดี กลับมาจากท่าน้ำเรากำลังจะกลับเรือนเจ้าค่ะ แล้วอีฉันก็เห็นคุณผู้จีบ เดินไปเข้าหาไอ้มิ่งเจ้าค่ะ
แล้วน้าเห็นแก้วมากับคุณหนูหรือไม่
ไม่เจ้าค่ะ อีฉันเห็น คุณผู้จีบ เดินไปเพียงผู้เดียวเจ้าค่ะ อีฉันขอสาบานให้ฟ้าผ่าตายเจ้าค่ะ
คุณพระช่วย คำทำนายของพ่อโหนเป็นจริงแท้ คุณหนูสมสู่กับทาส นำความฉิบหายมาให้พ่อแม่
อีเมียน
อีฉันขอโทษเจ้าค่ะ ที่อีฉันพูดไปอ่ะเพราะอีฉันอดห่วงไม่ได้เจ้าค่ะ
คุณหลวงขอรับ คุณหนูไม่เคยทำเรื่องบัตรสี คำที่คุณหนูแจ้งเป็นความจริงขอรับ กระผมเองเห็นควันโชยมา แล้วล้มลงขอรับ
เอ็งกลัวตายจนกล้าโกหกเต็มปากเต็มคำเลยหรือ คุณหลวงเจ้าขา ไม่มีโจรที่ไหนหรอกเจ้าค่ะที่มันจะยอมรับความจริงอีฉันน่ะเคยเห็นไอ้มิ่งอ่ะไปดอดซุ่มดูคุณหนูเจ้าค่ะ อีฉันมั่นใจว่าไอ้มิ่งชอบพอกับคุณหนูเจ้าค่ะ เมื่อคราวหลวงเดชมาเรือนไอ้มิ่งคอยขัดคอยขวาง ไอ้มิ่งเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายยอมเจ็บตัว เพราะมินมีใจให้คุณหนูเจ้าค่ะ
อีฉันก็คิดเหมือนแม่เจ้าค่ะ
แต่ผมไม่ได้ทำขอรับ
ไอ้มิ่ง มึงพาชีวิตลูกกูลงต่ำ ไอ้ชิบหาย ฆ่ามึงให้ตาย
คุณหลวงอย่าขอรับคุณหลวง
ปล่อยมาเทพ
อย่าขอรับ
ประเทพประเทพปล่อยเถอะ ประเทพปล่อยฉันประเทพปล่อยเถอะ
คุณพ่ออย่าเอาอย่าเจ้าค่ะคุณพี่คุณพี่อย่าเจ้าค่ะคุณพี่
ลูกมีมนทินก็เพราะมันเพราะไอ้ชั่วนี่ ฆ่ามันให้ตาย ลูกถอยออกไปลูกถอยออกไปลูกถอยออกไป
ลูกพอใจในตัวมิง